นิทานอีสปเรื่องกบเลือกนาย กบฝูงหนึ่งเหนื่อยหน่ายที่จะปกครองกันเอง พวกมันมีเสรีภาพมากล้นจนนิสัยเสีย
พวกกบหาได้ทำสิ่งใดไม่นอกจากนั่งร้องอบอบด้วยความเบื่อหน่าย
และปรารถนาที่จะมีเจ้านายซึ่งทำให้พวกมันเพลิดเพลินเจริญใจด้วยท่วงท่าสง่างาม และชวนให้จงรักภักดี
รวมถึงคอยปกครองฝูงกบโดยที่พวกมันรู้ตัวด้วยว่าถูกปกครองอยู่ เหล่ากบประกาศว่านมหรือน้ำไม่ใช่ผู้ปกครองสำหรับพวกมัน
ดังนั้นพวกมันจึงขอร้องเทพจูปิเตอร์ให้ส่งพระราชาลงมาให้พวกมัน เทพจูปิเตอร์เล็งเห็นว่าพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ช่างดาษดื่นและโง่เขลานัก แต่เพื่อให้พวกมันเงียบเสียงรวมถึงให้เชื่อว่าพวกมันมีพระราชา พระองค์จึงโยนซุงท่อนใหญ่ท่อนหนึ่งหล่นโครมลงมาจนท้องน้ำแตกกระจายไปทั่ว ฝูงกบซ่อนตัวอยู่ใต้ก่อกกและต้นหญ้า พลางคิดว่าพระราชาองค์ใหม่ของพวกมันเป็นอสูรยักษ์น่ากลัว แต่ไม่นานพวกมันก็พบว่าพระราชาท่อนซุงทรงอ่อนน้อมและรักสงบเพียงใด
ในเวลาอันสั้นพวกกบหนุ่มสาวก็ใช้ท่อนซุงเป็นแท่นกระโดดน้ำ ส่วนพวกกบชราก็ใช้มันเป็นสถานที่นัดพบ ที่ซึ่งพวกมันพากันบ่นด้วยเสียงอันดังเกี่ยวกับผู้ปกครองจนได้ยินไปถึงหูเทพจูปิเตอร์
เพื่อสั่งสอนบทเรียนให้แก่บรรดากบทั้งหลาย ท่านเทพบดีจึงส่งนกกระเรียนลงมาเป็นพระราชาแห่งดินแดนกบ นกกระเรียนพิสูจน์ให้เห็นว่ามันต่างจากพระราชาท่อนซุงองค์ก่อนเพียงใด มันสวาปามเหล่ากบผู้น่าสงสารซ้ายทีขวาที จนไม่ช้าพวกกบก็สำนึกว่าพวกมันช่างโง่เขลายิ่งนัก
พวกมันร้องอบอบอย่างเศร้าสลดขณะอ้อนวอนต่อเทพจูปิเตอร์ให้ช่วยนำทรราชใจโหดกลับไปก่อนที่พวกมันจะถูกทำลายจนหมดสิ้น
อะไรอีกเล่าพวกเจ้ายังไม่พอใจอีกหรือพวกเจ้าก็ได้ในสิ่งที่พวกเจ้าร้องขอแล้วนี่ ตอนนี้ก็ได้แต่โทษตัวเองแล้วละสำหรับหายนะที่พวกเจ้าได้รับเทพจูปิเตอร์กล่าว
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงแน่ใจว่าก่อนที่จะมองหาความเปลี่ยนแปลงเราได้ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นก่อนแล้ว
พุทธภาษิต อภัทธาตัถะโพชชันติยัตถะพาลาปพาตเร
ภัททาปิตัฏฐมุจเจนติยัตถทรีราปพาเร
คนเขลาย่อมกล่าวในเรื่องใดไม่ถูกผูกก็ติดในเรื่องนั้น คนฉลาดย่อมกล่าวในเรื่องใดแม้ถูกผูกก็หลุดในเรื่องนั้น นิทานอีสปเรื่องนกเค้าแมวกับตั๊กแตน
นกเค้าแมวมักจะนอนหลับในตอนกลางวันเสมอ และหลังจากตะวันตกดิน
เมื่อแสงสีชมพูจางหายไปจากขอบฟ้าและเงามืดบ่อยๆคืบคลานไปตามลำเนาป่า มันก็จะกระพือปีกพึบพับออกมาจากโพรงต้นไม้เก่าส่งเสียงร้องฮู้ฮู้ฮู้สะท้อนก้องป่าอันเงียบงัน จากนั้นมันก็เริ่มล่าแมลงปีกแข็งเต่าทองกบและหนูที่มันโปรดปรานเป็นอาหาร ยังมีแม่นกเค้าแมวเฒ่าตัวหนึ่งซึ่งเมื่อแก่ตัวลงก็กลายเป็นพวกขวางโลกและเอาใจยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีสิ่งใดมารบกวนการงีบหลับในตอนกลางวันของมัน
ยามบ่ายฤดูร้อนอันแสนอบอุ่นวันหนึ่ง ขณะที่มันหลับอยู่ในโพรงต้นโอ๊ก
ก็มีตั๊กแตนตัวหนึ่งซึ่งอยู่แถวนั้นร้องเพลงออกมาอย่างรื่นเริงทว่าเสียงของมันแหบห้าวยิ่งนัก นกเค้าแมวโผล่หัวออกมาจากโพรงไม้ซึ่งเป็นทั้งประตูและหน้าต่างของมันในทันที ได้โปรดออกไปจากตรงนี้ทีเถอะท่านมันกล่าวกับเจ้าตั๊กแตนท่านไม่มีมารยาทเลยหรืออย่างไร อย่างน้อยท่านก็น่าจะเคารพอาวุโสของข้าและปล่อยให้ข้านอนหลับอย่างเงียบสงบ แต่เจ้าตั๊กแตนตอบเสียงแข็งว่ามันมีสิทธิ์อยู่ในที่ของมันภายใต้แสงอาทิตย์พอๆกับที่นกเค้าแมวมีสิทธิ์ในที่ทางของตัวเองคือโพรงไม้โอ๊กเก่าแก่ จากนั้นเจ้าตั๊กแตนก็เร่งเสียงร้องเพลงดังขึ้นแถมแหบห้าวหนักกว่าเดิม นกเค้าแมวชราผู้ชาญฉลาดรู้ดีว่าหากจะเถียงกับเจ้าตั๊กแตนต่อไปก็คงไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา เถียงเรื่องทำนองนี้กับใครใครก็คงเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ อีกทั้งดวงตายามกลางวันของมันยังพร่ามัวจนไม่อาจลงโทษเจ้าตั๊กแตนได้อย่างสาสม มันจึงอดทนต่อคำพูดหยาบคายเหล่านั้นแล้วเอ่ยกับตั๊กแตนด้วยน้ำเสียงสุภาพ ถ้าอย่างนั้นหากข้าต้องตื่นเสียแล้วข้าคงต้องทำใจให้รื่นรมกับเสียงเพลงของท่าน ขอข้าคิดหน่อยนะข้ามีสุดยอดเหล่าองุ่นอยู่ส่งตรงมาจากเทือกเขาโอลิมปัส ซึ่งข้าได้ยินคำบอกเล่ามาว่าเทพอพอลโลเสวยสิ่งเหล่านี้ก่อนที่พระองค์จะขับขานเพลงให้เหล่าทวยเทพฟัง ได้โปรดเข้ามาลิ้มลองเครื่องดื่มเลิศรสนี้พร้อมกับข้าเถิด ข้ารู้ดีว่ามันจะทำให้ท่านร้องเพลงได้ไพเราะดั่งเทพอพอลโลเลยทีเดียว นกเค้าแมวกล่าวตั๊กแตนผู้โง่เขลาหลงเชื่อคำยินยอของนกเค้าแมวมันจึงกระโดดเข้าไปในโพรงของนกเค้าแมว
ทว่าทันทีที่มันเข้าใกล้มากพอที่นกเค้าแมวจะมองเห็นมันถนัดชัดเจนมันก็ถูกนกเค้าแมวจิกเข้าปากในทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
คำยินยอไม่อาจพิสูจน์ถึงความชื่นชมที่แท้จริง อย่าปล่อยให้คำสรรเสริญเยินยอทำให้คลายความระมัดระวังต่อศัตรู
พุทธภาษิตเวียสเสาสาพยมันเตเวติ เพราะความไว้ใจภัยจึงตามมา
นิทานอีสปเรื่องวัวกับล้อเกวียนวัวคู่หนึ่งลากเกวียนหนักมาตลอดทางเป็นหลุมเป็นบ่อในชนบทพวกมันออกแรงทั้งหมดเพื่อดึงเกวียน แต่พวกมันก็หาได้บ่นอิดออดอันใดไม่ ส่วนล้อเกวียนนั้นแตกต่างออกไปงานของมันแสนจะเบาเมื่อเทียบกับงานของวัว แต่มันกลับส่งเสียงเอียดอาดทุกรอบที่หมุนไปเจ้าวัวผู้น่าสงสาร นอกจากจะต้องออกแรงสุดกำลังเพื่อลากเกวียนลุยหล่มโคลนลึกๆแล้ว มันยังต้องฟังเสียงบ่นคร่ำครวญของล้อจนเต็มสองหูอีกอย่างที่รู้ นี่ทำให้งานของพวกมันยากเกินจะทานทนขึ้นอีกหลายเท่า เงียบโสทีในที่สุดเจ้าวัวก็ร้องออกมาอย่างเหลือ อดทำไมล้ออย่างเจ้าถึงได้บ่นเสียงดังนักเราต่างหากที่ลากน้ำหนักทั้งหมดไม่ใช่เจ้าสักหน่อย แถมพวกเรายังไม่ได้ส่งเสียงอะไรเลยสักแอะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่บ่นมากที่สุดคือคนที่ทุกข์น้อยที่สุด พุทธภาษิตนัตถิคณัตถสมาทุกขาทุกเสมอด้วยขันไม่มี นิทานอีสปเรื่องราชสีห์กับหนู ราชสีห์ตัวหนึ่งอเนกายหลับไหลอยู่ในป่าทึบหัวอันใหญ่โตของมันวางอยู่บนหัวอุ้งเท้า หนูน้อยขี้กลัวบังเอิญวิ่งมาบนตัวของมันโดยไม่ได้ตั้งใจ ด้วยความกลัวและร้อนรนที่จะรีบหนีไปให้พ้น เจ้าหนูกลับแล่นปรูดไปบนจมูกราชสีห์ราชสีห์งีบหลับอยู่ดีๆ ครั้นถูกรบกวนมันจึงตะปบอุ้งเท้าอันใหญ่โตลงไปบนเจ้าสัตว์ตัวน้อยด้วยความฉุนโกรธหวังจะฆ่าหนูให้ตาย ปล่อยข้าไปเถิดเจ้าหนูผู้น่าสงสารขอร้องกรุณาปล่อยข้าไป แล้วสักวันหนึ่งข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างแน่นอน ราชสีห์รู้สึกขบขันยิ่งนักเมื่อคิดว่าเจ้าหนูจะมาช่วยอะไรมันได้ แต่มันเป็นสัตว์ที่มีเมตตาจึงปล่อยเจ้าหนูไปในที่สุด อีกไม่กี่วันต่อมาขณะกำลังซุ่มล่าเหยื่ออยู่ในป่าราชสีห์ก็ติดบ่วงของนายพราน มันไม่อาจหลุดเป็นอิสระบ่วงของนายพรานได้จึงคำรามเสียงดังก้องป่าด้วยความโกรธแค้น เจ้าหนูจำเสียงนั้นได้จึงรีบวิ่งมาเจ้าป่ากำลังดิ้นรนอยู่ในตาข่าย มันรีบวิ่งตรงไปที่เชือกเส้นใหญ่เส้นหนึ่งซึ่งรัดราชสีห์เอาไว้ก่อนจะกัดแทะเชือกจนขาด ในที่สุดราชสีห์ก็เป็นอิสระ ท่านหัวเราะตอนที่ข้าบอกว่าจะตอบแทนท่านเจ้าหนูกล่าว บัดนี้ท่านคงเห็นแล้วว่าแม้แต่หนูก็ช่วยราชสีห์ได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเมตตาไม่เคยสูญเปล่า พุทธภาษิต โยนอหันตินอคาเตตินอชินาตินอชาปเย มัตตโสสัพพภูตานังเวรันตัสสะนอเกนจิ ผู้ใดไม่ฆ่าเองไม่ให้ผู้อื่นฆ่าไม่ชนะเองไม่ให้ผู้อื่นชนะ ผู้นั้นชื่อว่ามีเมตตาต่อสัตว์ทั้งปวง และไม่มีเวรกับใครๆ นิทานอีสปเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะดูแลฝูงแกะอยู่ใกล้ป่าทึบไม่ไกลจากหมู่บ้านนัก ไม่นานเขาก็พบว่าชีวิตในทุ่งเลี้ยงสัตว์นั้นช่างน่าเบื่อหน่ายเหลือทน ความบันเทิงเท่าที่ทำได้มีเพียงคุยกับเจ้าหมาและเป่านกหวีดเลี้ยงแกะของเขาไปเรื่อยเปื่อย วันหนึ่งขณะที่เขานั่งมองแกะและผืนป่าอันเงียบสงบ พร้อมทั้งครุ่นคิดว่าจะทำอย่างไรดีหากเจอหมาป่า เขาพลันคิดถึงแผนการที่จะสร้างความสนุกสนานให้ตัวเองได้แผนการหนึ่ง เจ้านายของเขาเคยบอกให้เขาร้องให้ช่วยหากหมาป่าจู่โจมฝูงแกะ แล้วพวกชาวบ้านก็จะขับไล่มันไป ดังนั้นแม้ว่าตอนนี้เขายังไม่เห็นอะไรที่คล้ายหมาป่าสักตัวโผล่มา เขากลับวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านและร้องตะโกนสุดเสียง หมาป่า หมาป่า เป็นดังคาดเมื่อพวกชาวบ้านได้ยินเสียงตะโกนก็ทิ้งงานของตนและวิ่งแจ้นไปยังท้องทุ่งด้วยความตื่น ต้นตกใจใหญ่หลวง แต่เมื่อพวกเขาไปถึงที่นั่นก็พบเพียงเด็กชายนั่งหัวร่อตัวงออยู่กับมุกตลกที่เขากลั่นแกล้งชาวบ้าน ไม่กี่วันถัดมาเด็กเลี้ยงแกะก็เข้ามาในหมู่บ้านและร้องตะโกนอีก หมาป่า หมาป่า แข่นเคยพวกชาวบ้านวิ่งไปช่วยเหลือเขาเพียงเพื่อถูกเด็กชายหัวเราะเยาะอีกครั้ง กระทั่งตกเย็นวันหนึ่งขณะที่ดวงตะวันลาลับขอบฟ้าบริเวณชายป่า ก็มีเงามืดคืบคลานเข้ามาในทุ่งเลี้ยงสัตว์ หมาป่าตัวจริงกระโจนออกจากพุ่มไม้ตรงรี่เข้าขย้ำคอแกะ เด็กชายวิ่งตรงไปยังหมู่บ้านพร้อมตะโกนก้องด้วยความหวาดหวั่น หมาป่า หมาป่า แต่คราวนี้แม้ชาวบ้านจะได้ยินเสียงร้อง พวกเขากลับนิ่งเฉยไม่ยอมวิ่งไปช่วยเหลือเช่นทุกคราว เขาหลอกเราไม่ได้อีกแล้วละ พวกชาวบ้านเอ่ย หมาป่าสังหารแกะของเด็กชายไปมากมาย ก่อนจะเร้นกายหายเข้าไปในป่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีใครเชื่อถือคนโกหกในยามที่เขาพูดความจริง พุทธภาษิตอภูตวาทีนิรยังอุเปติ คนพูดไม่จริงย่อมเข้าถึงนรก.